ที่สองกว่า เดินหาจุดใหม่นะครับ เริ่มปวกต่อไปนะครับ เดิน นะครับ หลังจากเดินมาครับ
ไอ้ลูกไอ้เหี้ยไปหมดแล้วมันนะ
เอาเจออีกแล้ว เอาครับ
ทีแรกมันดอกเล็กนี่มันขึ้น
นี่กระจุกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่าเจอเปงใหญ่อีกนะครับ ไปครับ
เอาแล้วโอ้โห
โอ้ดอกใหญ่นะครับ
เมื่อ ว่าเมื่อวานไม่เห็นจริงๆเห็นจริงๆสภาพเลย
ไอ้เป้
ฮะ
กูไม่ได้เดินอย่างที่ดูขึ้นมันแดงเลย
เดินก็ไม่เห็นหรอกของมันนะ
เห็นรถไอ้บานแดงแล้วเราต้องเห็นต้องบัฟ
โอ้บานเลย
จอดขึ้นต่ำสามเก้าจริง
นี่นี่นะครับ
โอ้โห
เริ่มเจอแล้วนะครับ
บานเลยนี่หว่า
บานแดงเลย
ขึ้นบานแดง
เฮ้ยใช้ได้เลี้ยงให้ดี
เดี๋ยวนะเรียงเรียงแค่เรียง
นี่นะครับ แต่ดอกนี้ดอกใหญ่สวย
ว่าจะเดินขึ้นมาดูนะ
นี่นะครับ
ถ้ากูบอกให้มึงดูเป็นเก้าเป็นเก้า
เมื่อวานเดินมาแล้วนะครับ
จุด งวดดันมันดอกกลางมาตอนนี้
แสดงว่าขึ้นตั้งเมื่อวาน
ขึ้นเป็นดอกใหญ่
ขึ้นขึ้นตอนบ่ายที่เรามันนั่งกัน
เห็นตอนที่เราตัดสินใจอยู่ต่อ
โอ้นี่จุด
ยังไม่แดงเท่าไหร่เลยนี่
ตอนที่ไหน
พุดกันพุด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 
นั่น
นี่หนึ่งจุดครับ
ที่เราเดินขึ้นมาที่เดินที่แขนถ้าเดินขึ้นมาดูหรอกที่แขนเนี่ยเบ้าเนี่ยกำลังช่วยเนี่ยต้องเบ้าเนี่ย
อืม แต่ยังว่ามันขึ้นอย่างนี้เราก็มองไม่เห็น
เลยเลย
นี่นะครับ
ครับ ตอนเขาเป็นเทศแดง ดู
นอนเฝ้าเห็ดรอให้บานนะครับ
เออไม่บาน
ตอนตูมก็ไม่แคร์กันนะครับ
นี่ทำเท้าคอมคอมไม่เอาเหยียบทิ้งเลยครับ
อืม
บานแทบจะแดง
เต็งช่วยอยู่
แดงแก้ง พ่อก็ได้เป็นจุดเนี้ยจุดแดง
ได้ก็ได้ไปดึงห่อเฮ็ดแดงนั่นเลยก็ได้
เอามา อืม
เอาก็ได้ขึ้นมาแล้วห่อมันก็เป็นตรงเด้ง
นี่ครับ เปงใหญ่นะครับเอาแล้วครับ พวกหมดแล้วคราวนี้มีพลังแล้วครับ
นั่นนั่นเฮ็ดด้วยอะไร ใบเฮ็ดแบบนี้
ถ้ามันมันบานในดิน
นี่ครับพานใหญ่เรา
ไอ้ดูดอกดีมันดอก
พานใหญ่ในคณะเรานะครับ
อ้วกไปแล้ว
เนี่ยบอกมาให้มึงเจ้าเป็นเก้ามึงไม่ขึ้นมาดูเลย
เออไอ้เหี้ยก็น้อยเดินขึ้นมาน้อยเหยียบกูให้เดินขึ้นมาดู
แค่ไปเมื่อที่ไหน
กูเห็นเป็นเฮ็ดดอกเล็กไม่ใช่ว่ามันเฮ็ดไอ้ย้นใช่ไหมล่ะ
อืม
แสดงว่า ข้าวไม่ได้ออกมาจากเราคนที่ขึ้นมานะ
ไอ้น้ำมันมีที่ไปนะปูนเก่าล่างนะไปกันบุ้มบุ้มลง
อืม พอสภาพเนี่ยมัน
ไม่ตอนบ่ายละ
ตอนที่เราตลก
นี่นะครับ
ว่าเราขึ้น
โอ้ยเหี้ยกระดาษไม่ได้ติดมาติดด้วย
ส่วนซ้อนกัน
ได้ไปก่อน
อืม
ไม่อยู่ท้าแจงเลย
แยกแดง
นั้นแดงก็เรียกเขาแดงทุก
การไม่เดินดูตามาตาเรือนะเหยียบเห็ดนะครับ เหยียบสองดอกใหญ่ๆพานใหญ่มารวม
แล้วก็ร้องแนวหมีอีกเลย
นี่นะครับ พานใหญ่เราหลังจากอ้วกไปแล้วนะครับทำงานแล้วครับ นี่ครับ
ดีกีมันเยอะไปหน่อยครับ
ดอกใหญ่ <laughs>
ปีหน้าใครอยากจะมามาได้นะครับสาวๆตัวครับ
อ่าพาทัวร์ได้นะครับ
พอได้
อืมแต่เราแยกไปเลยไง
อืม
เอาดอกตูมก่อนจะเหยียบอีก นี่ครับดอกตูม
มันทับกันใช่
อืม
เห็ดนี้ธรรมเช้าสวยจัง
อืมเก่ง ตั้งนั่งร้องเนี่ยแหละไอ้ร้องใหญ่เนี่ยเพื่อก็มีเดี๋ยวก็ดันขึ้นมา
ตามแดง
ใครอยากมา ปีหน้าครับ
ไอ้ที่พ่อไม้พี่หลดไปเดินนั้นนะไอ้ไอ้กระเช้าท่านนั้นนะ
ปีนี้ไม่ทันแล้วครับ
ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย
เออ
ถ้าอยากมาเที่ยวติดต่อมาได้ครับ
เป็นกระเช้าที่ท่านนั่น มันเดิน
จะพาทัวร์
ไล่ไปยาวไปได้ยันข้างบนแต่เดี๋ยวเราต้นร้องไหนดู
น้องเนี่ยที่เราแนวที่เราเดินเพิ่มมันขึ้น
อืม
แล้วแต่เพลงนี้มันอย่างขึ้น
โอ้ นะครับดอกตูม
นี่เจอเช้าใช้ไม่ได้จุดนี้โดนน้ำค้างตอนหัวค่ำ
อืม
ไอตอนเจ้าไกลสว่าง
นั่นแหละให้เป้แค่พี่เดี๋ยวไปลงไปแค่ไอ้จุกนี่
ติดแดง
เนี่ย นี่นะครับพรานใหญ่ส่งมาแล้วครับ สวยงามนะครับ
ไหนวะ
มันอยู่ที่พวกนั่นตรง
คืบบาทครับ
อ๋อที่มาเจอจุกแรก
น่าเฮ็ดดีอืม
อืม
แต่มันแกล้งเดี๋ยวต้องจัดให้ดีให้มัน
นี่มันน่าจะเป่งนี่ก็โล
มันแกล้ง
ครับ
มันแกล้ง
งัดกันเห็นๆนะครับ
ดอกมันทับกันเลยแดง
สมกับ นอนคอยมา สองวันไอ้สองคืนสามวันนะครับวันที่สาม นะครับเดี๋ยวไปดูแค่เป่งนู้นเป่งตูมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา
ไปช่วยกันโยนเด็กแข้ง
นี่ครับ นี่จุดแรกนะครับ ที่เจอตรงนี้ ดอกใหญ่
ต่อไปหน้าเราก็แทงงัดแทงงัดแทงนี้คนเลย มีควร
นี่ครับโคนนะครับโคนใหญ่ๆนะครับ
เนี่ย
ก็กลัวไปครับ สมกับการรอคอยนะครับ ครับดอกสวย นี่นะครับทีมงานหมูหลึงนะครับ ใกล้รุ่งมาแจมเขานะครับ แต่ต่อไปน่าจะเป็นทีมงานเดียวกันครับ
ติดใจแล้ว
<laughs> รวมแล้วครับ นี่ครับปีนี้มาทีหลังนะครับ ทีมหมูหลึงล่อปีนี้ล่อไปแล้วนะครับสามร้อยโลนะครับ
นี่เห็ดเก็บตกครับชุดสุดท้ายแล้ว
เออนี่ช่วงสุดท้ายนะครับ ทีมนี้ไม่ได้ครับไปที่ไหนพังทุกที่นะครับ กินหมดนะครับปลาเปอร์กินหมดบ่อนะครับ
พี่ลุงหวาน
นี่นะครับความใหญ่
นี่รอยเป๊ะแค่ ตรงดากพี่รถนี่ เป๊ะแค่ไปเจอแต่ดอก
จุดที่จุดที่แล้วนะ เดินตัดมาตั้งแต่
ดีแล้วที่ไอ้เป้มันลุกขึ้นมา ทำไมก็นอนเฝ้าเห็ดอย่างมันบอกเลย เดี๋ยว
แต่
ก่อน นี่นะครับความสวยงามนู่นกำลังจัดนะครับจุดนี้
เห็ดแดง
นี่คือจุดที่สองนะครับ นี่ดอกไม่ใหญ่ ดอกกลางนะครับ ดอกกลางนั้นนะ